Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบหก คันนี้นะ รถเดิมทั้งคันนะ สีสวยมากๆ สีขาวค่ะ แล้วก็ตัวไฟหน้าไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะ เครื่อง iVTEC หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ในส่วนของความปลอดภัยนะคะ ก็จะมี เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ วี เอส เอ แล้วก็ ตัว Door ไอ เอส อาร์ เอส นะคะ ถุงลมนิรภัยอัจฉริยะให้ด้วย มาพร้อมม่านลมด้านข้างนะคะ Side Curtain Airbag ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี นะคะ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว iVTEC และที่สำคัญจับเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด รองรับน้ำมันสูงสุด อี แปดสิบห้า ค่ะ ไม่เคยติดแก๊สสภาพเดิมๆค่ะ ในส่วนของคอนโซลภายในเป็นสี Piano Black นะคะ ตัวนี้เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้า พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ จอขนาด เจ็ดจุดเจ็ด นิ้ว ทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้ว Apple CarPlay Android รองรับหมดเลยค่ะ อันนี้เชื่อมโยงกับ Wi-Fi และ Hotspot ได้นะคะ คันนี้นะคะมีถุงลมคู่หน้าอัจฉริยะ และถุงลมด้านข้างอัจฉริยะค่ะ มีระบบแสดงภาพมุมอับขณะเปลี่ยนเลน ระบบไฟส่องสว่างด้านข้างอัตโนมัติขณะเลี้ยว กล้องสองภาพด้านหลังปรับมุมมองได้ สาม ระดับ ภายในของเขาเบาะเป็นสีดำหนังทั้งคันนะคะ ไม่มีร่องรอยชำรุดสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับใครที่สนใจราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ต้นๆค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ สามารถนัดดูรถโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ สอง สอง สาม ศูนย์ เบสท์คาร์ ออโต้ สาขาร่มเกล้าค่ะ